ซื้อสลากออมสิน ห้าแสน บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวดแน่นอนนะครับได้รวมแล้วกี่บาทต่องวดนะครับแล้วคุ้มหรือเปล่าเหมาะกับใครนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จั่วหัวกันแล้วนะครับกับสลากออมสินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พิเศษของขวัญสำหรับปีใหม่นะครับด้วยจำนวนเงินรางวัลสามสิบเอ็ดรางวัลเป็นรางวัลพิเศษสำหรับปีใหม่โดยเฉพาะนะไม่รวมรางวัลอื่นๆนะครับรางวัลพิเศษนะครับสามสิบเอ็ดรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมสามสิบเอ็ดล้านบาทแล้วก็รางวัลเพิ่มนะครับรางวัลพิเศษซึ่งมีอยู่แล้วนะหนึ่งรางวัลรางวัลมูลค่าห้าสิบล้านบาท รวมถึงรางวัลที่หนึ่งที่เรามีโอกาสยังได้ลุ้นอยู่นะครับกับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับและฝากครบจะได้รับอัตราดอกเบี้ยถึง หนึ่งจุดยี่ เอ่อ หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนะครับเงื่อนไขรายละเอียดฝากติดตามนะครับรายละเอียดนะครับเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกเป็นต้นไปหยุดรับฝากวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกหกและวันที่หนึ่ง สองมกราคมสองห้าหกเจ็ด ผู้มีสิทธิ์นะครับเปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปอายุของสลากนะครับสองปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลยี่สิบสี่งวดนะครับ หน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับฝากได้แค่เริ่มฝากได้ตั้งแต่นะครับหน่วยเดียวนะก็คือฝากหน่วยเดียวก็ได้หรือจะฝากกี่หน่วยก็ได้นะครับรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบสองปีได้ดอกเบี้ย นะครับหน่วยละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับต่อหน่วยคิดเป็น ศูนย์จุดหก ต่อปี นะร้อยละ ศูนย์จุดหก ต่อปีอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขฝากไม่ครบหกเดือนหักส่วนลดนะครับสองบาทต่อหน่วยฝากไม่ครบสองปีไม่รับอัตราดอกเบี้ยนะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับการออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมพฤษภาคมออกรางวัลวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมและสองพฤษภาคมหยุดจัดจำหน่ายนะครับวันที่ออกรางวัลการรับรางวัลนะครับโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนในวันถัดจากวันที่ออกรางวัลนั่นเอง เงื่อนไขหลักนะครับผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในการรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลที่เข้าบัญชี สอง ต้องสมัครใช้บริการ Mobile Banking ของ MyMo นะครับสำหรับการฝากถอนผ่านบัญชี Mobile Banking สาม ไม่รับฝากบัญชีร่วมและบัญชีประโยชน์เพื่อผู้เยาว์นะครับ สี่ ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์นะครับกู้เงินธนาคารออมสินนะครับหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการ หรือประกันตัวในชั้นศาลนะครับหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกันได้นะครับสลากครบอายุนะครับจะโอนเงินสลากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนอัตโนมัติ รางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัลเงินรางวัลละสามสิบล้านบาทรางวัลที่สองจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทรางวัลที่สามจำนวนห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่จำนวนสิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้าจำนวนสิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละสี่สิบ บาทนะครับจำนวนหนึ่ง จำนวนครั้งที่ออกรางวัลนะครับ รางวัลพิเศษมามาถึงรางวัลพิเศษรางวัลพิเศษที่อยู่ในเงื่อนไขคือรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับคุณสมบัติต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัลนะครับสองปีหรือสลากออมสินพิเศษแบบใบสลากระหว่างวันที่สองธันวาคมสองห้าหกหกถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่สองธันวาคมสองห้าหกหกถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด กำหนดการออกรางวัลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดจำนวนหนึ่งรางวัลนะเป็นการกำหนดงวดและหมวดอักษรนะครับของรางวัลพิเศษ และธนาคารจะประกาศผลการออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และจด และจะลงส่งจดหมายนะครับทะเบียนตอบรับแจ้งผู้ได้ รับรางวัลพิเศษนะครับมามอบรางวัลนะเพื่อความโปร่งใสและการตรวจสอบของผู้ได้รับรางวัลสลากออมสินพิเศษได้ธนาคารจะเปิดเผยชื่อบุคคลหมายเลขงวดนะครับหมวดอักษรและหมายเลขสลากออมสินพิเศษที่ได้รับรางวัลและจังหวัดของผู้ได้รับรางวัลออมสินพิเศษรวมถึงข้อมูลอื่นใดนะครับที่เกี่ยวข้องกับผู้ได้รับรางวัลออมสินพิเศษเพียงเท่าที่จำเป็นนะครับผู้ได้รับรางวัลพิเศษมามอบรางวัลด้วยตนเองณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ในวันที่มารับมอบรางวัลนะครับผู้ได้รับรางวัลพิเศษจะต้องยังไม่ถอนคืนสลากที่ถูกรางวัลพิเศษนะครับส่วนรางวัลพิเศษแบบของขวัญปีใหม่นะครับอันนี้เพิ่มเติมนะไม่มีตัดส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับรางวัลพิเศษสำหรับของขวัญปีใหม่นะครับจะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน เอ่อหนึ่ง ล้านบาทไม่ใช่ หนึ่งพัน นะหนึ่งล้านบาทนะครับ รวมมูลค่าสามสิบเอ็ดล้านบาทคุณสมบัตินะครับต้องเป็นผู้ฝากสลากนะครับออมสินพิเศษทั้งแบบใบสลากและก็แบบดิจิทัลสองปีนะครับระหว่างยี่สิบธันวาคม ถึง สองห้าหกหก ถึง สามสิบเอ็ดมกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับรับฝาก การกำหนดรางวัลนะในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดจำนวนสามสิบเอ็ดรางวัลนะครับ กำหนดงวดและหมวดอักษรของรางวัลพิเศษของเป็นของขวัญปีใหม่ทั้งสามสิบเอ็ดรางวัลโดยธนาคารจะประกาศผลการออกรางวัลพิเศษของขวัญปีใหม่ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และส่งจดหมายทะเบียนนะครับตอบรับแจ้งผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษของ ที่เป็นของขวัญปีใหม่นะครับมารับมอบรางวัลนะครับเพื่อความโปร่งใสด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในวันที่รับมอบรางวัลผู้ได้รับรางวัลพิเศษของวันปีใหม่จะต้องยังไม่ถอนคืนนะเพราะนั้นท่านได้รับรางวัลพิเศษคงไม่มีใครถอนคืนหรอกนะครับคงจะฝากไปเรื่อยๆแหละนะเพราะว่าได้เงินแล้ว เนาะรางตัวสลากนะครับฝากครบสองปีจะได้ ถอนคืนนะครับได้รับหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับต่อหน่วยนะอัตราดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับถอนคืนจะได้หนึ่งร้อยหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นั่นเองนะครับ เดี๋ยว ก่อนจากกันนะเดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อนะครับหรือซื้อสลาก ดิจิทัลนะครับผ่านแอป MyMo กัน ซื้อสลากออมสินพิเศษสองปีนะครับ ห้าแสน บาทจะได้รับทั้งหมด ห้าพัน หน่วยนะครับซึ่ง ห้าพัน หน่วยนั้นนะครับ ก็จะ มีโอกาสถูกเลขท้ายสามตัวนะครับจำนวนห้ารางวัลนะครับทุกๆงวดนะจำรวมเป็นเงินเนี่ยสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทต่องวดนะครับ สองร้อยบาทต่องวดนะครับก็ เลขท้ายสามตัวเลขละสี่สิบบาทนะครับสี่สิบคูณห้าก็สองร้อย สองร้อยคูณยี่สิบสี่งวดก็ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับรวมแล้วนะยังไม่รวมรางวัลอื่นๆที่มีโอกาสถูกนะครับก็ต้องไปลุ้นเอานะครับว่าจะมีโอกาสถูกรางวัลหรือเปล่านั่นเองนะครับครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละหนึ่งร้อยหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับคูณ ห้าพัน หน่วยนะครับก็เท่ากับ ห้าแสนหกพัน บาทนะครับ ถูกรางวัลทุกงวดนะครับสองร้อยบาทคูณยี่สิบสี่ก็ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับนั่นเอง ห้าแสนหกพัน บาทบวก สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเป็น ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทได้รับนะครับไปเลยนะได้รับไปเลย อันนี้รวมกันแล้วแล้วก็ไปลุ้นรางวัลอื่นๆที่มีโอกาสได้นะครับนะแต่นี่มันคือขั้นต่ำไงเบสิกพื้นฐานว่าคุณได้แน่นอนนะครับก่อนจากการแค่มีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ